สวัสดีค่ะ ช่องพี่ผืนดินกับน้องผืนป่าคุณครูนอกโรงเรียนนะคะ วันนี้นี่ พามาชมบรรยากาศทางลงนากันนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ตรงเนี้ย ก็คือแต่ก่อนมันจะเป็นที่โล่งๆ ตอนถอนมันสำปะหลังตอนนี้นี่ก็คือ เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมถอนอีกทีก็น่าจะเป็นปลายช่วงปลายปีนะคะ ก็อีแม่กำลังจะพาไป ชมทุ่งนา วันนี้นี่จะมาเก็บผัก ไม่ได้อัพอะไรลงตั้งนานแล้ว เพราะว่าช่วงนี้แม่ก็ไม่ค่อยสบาย ช่วงวันหยุดก็บางทีก็ติด กิจการงานหลวงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือตอนนี้นี่ไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวที่ไหน เพราะว่าเราก็อยู่บ้านงดเชื้อ เหมือนกันเราก็กลัวเราติด เนี่ยถึงแม้จะมาทุ่งนาก็จริง แต่บางทีน่ะ ก็คือตอนนี้มีอาการไอ ก็เลย ไม่อยากจะเป็นการแพร่เชื้อให้กับคนใกล้ชิดหรือคนรอบตัวก็เลยต้อง ปิดแมสดีกว่า แต่ตรวจแล้วไม่มีค่ะ ไม่มี ไม่มีเชื้อ ยังปลอดภัยอยู่ อ่า เฮงเฮง เฮงเฮงพาท่านผู้ชมไปทำอะไรครับ วันนี้นี่เฮงเฮงกับแม่จะไปไหนกัน เฮงเฮงเหนื่อยนะคะ มาลูกมา นี่ก็ เถียงนาค่ะ เถียงนาทุ่งนาของพี่ผืนดินน้องผืนป่านะคะ ดูสิคะก็จะมี จักรยานของพ่อเรานะคะ ก็จะมี สวนมะนาว ตอนนี้นี่ก็ห้าโมงกว่าแล้ว พี่แม่ก็จะมาเก็บผักกะเพรา ไปทำกับข้าวกะเพรากับพริกแล้วก็ตะไคร้นะคะ อ้าวมือปราบ ไหนคะมือปราบ มือปราบ มือปราบกับเฮงๆนะคะ เห็นไหมคะสวนมะนาว อ่ามะละกอปลูกตรงสวนมะนาวเนี่ย ฝั่งนู้นอ่าปลูกใหม่นะคะ อันนี้ปลูกใหม่ ข้างในน่ะจะเป็นอันเก่า ก็จะพยายามหาต้น ใหม่มาแซมแล้วล่ะ เพราะว่า ปลูกได้ตั้งแต่พี่ผืนดินเกิดแล้วจะสิบปีแล้วค่ะ ปีนี้นี่พรุ่งนี้วันที่สามสิบ กรกฎาคมหกห้าเนี่ยพี่ผืนดินครบรอบ เก้าขวบเต็มนะคะท่านผู้ชม ดูบรรยากาศ อันนี้ย้อนแสงนิดนึงค่ะ ต้นมะละกอ ตะไคร้ เสาวรสนะคะ พุ่มเสาวรสนะคะ ดูสิคะ กำลังเกิดดอก อันนี้ก็เป็นกอไผ่เหลือง เอาไว้ต้มกินกับน้ำพริก น่าค่ะ สวนมะนาวเก่า ต้นแก่ที่ว่าเท่าอายุเท่ากับพี่ตุยตุย อันนี้ด้านที่แบบว่า หันกล้องมาทาง ดูสิคะ โอ้ย คุณยายไม่ได้มาเก็บไป คุณยายก็เก็บส่งตลาดนะคะ ช่วงนี้นี่ก็เป็นช่วงที่มาละมะนาวเนี่ย อ่า ล้นตลาดอยู่ก็ได้ราคาไม่ได้เท่าไหร่ก็เก็บแจกจ่าย เพื่อนบ้านญาติญาติ อ้าว เฮงเฮง เฮงเฮงจะพาท่านผู้ชมชมอะไรอะลูก วันนี้พี่ผืนดิน กับน้องผืนป่าไม่ได้มาด้วยนะคะ เพราะว่าไปปั่นจักรยานเล่นอีกแล้ว มาดูสิคะ อันนี้ที่ตรงที่มาเก็บผักบุ้งกับน้องผืนป่านะคะ อ๋อ เห็นไหมคะตรงนั้นนะทุ่งนาเขียวขจีนาปีของเรานี่ ถั่วฝักยาวของคุณยายนะคะ อืม อืม บรรยากาศ ทุ่งนาของคุณครูนอกโรงเรียนนะคะ อ่า แค่บ้าน อ่ะ ปิดคลิปนี้ที่ทุ่งนาเขียวขจีนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีก ทีตอนที่เราจะเก็บเกี่ยวนะคะ ทุ่งนานี้จำได้ไหม ว่าเป็นทุ่งนาที่อีแม่ กับลูกๆอ่ะ มาดำนากันนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ